อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
เข้ามาสู่ช่วงสนทนาแหมช่วงหนึ่งนะเจ้าวันนี้จะได้เพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมนะเจ้าเกี่ยวกับการลงพื้นที่ของท่านสวเปิ้นจะไปลงพื้นที่ที่จังหวัดน่านเจ้าวันที่9
เจ้า
ถึง 11 กุมภาพันธ์นี้นะเจ้าจะได้โฟนอินสอบถามกับทางด้านท่านสมชายหาญหิรัญสวในฐานะรองประธานกรรมการโครงการสวพบประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนคนที่3สวัสดีเจ้าท่านสมชายเจ้า
สวัสดีเจ้า
ท่านสวเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนวพันธ์คุณจุยรัตน์
เจ้า ท่านสวเจ้าจังหวัดน่านที่จะไปลงพื้นที่นี้เตื้อนี้จะไปตรงที่ใดอย่างใดเจ้า
ครับ อ๋อเจ้าเขาคงจะไปวันเจ้าวันที่ 9นะครับ
เจ้า
พฤหัสที่จะถึงนี้นะครับผมไปเจอท่านผู้ว่าก่อนนะครับท่านวิบูลย์แววบัณฑิตนะครับท่านผู้ว่าจังหวัดน่านซึ่งเอาวิทยาการร่วมกับท่านมาค่อนข้างนานนะครับก็ไปคงไปรับทราบดูเรื่องปัญหาของ การดำเนินงานที่ผ่านมาที่เราไปดูงานนะตามงานนะครับเรื่องเกี่ยวกับ ข้อมูลและการบริหารการจัดการพื้นที่สงวนหวงห้ามของรัฐนะฮะที่เรารู้จักในนามคทช.นะครับก็คือเป็นนโยบายของรัฐที่จะช่วยให้ประชาชนเนี่ยสามารถอยู่กับป่าได้เงี้ยครับใช้ในพื้นที่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ดูว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรพ้องนะครับจากนั้นเราก็จะไปดูเรื่องของงานท่องเที่ยวของจังหวัดน่านซึ่งเราก็ทราบดีว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้าไปค่อนข้างนักนะครับในช่วงหน้าหนาวนี้เนาะแล้วก็ไปดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมไม่ใช่ครับเรื่องผลที่ผ่านมาไปแต่พ้องมีอุปสรรคมีปัญหาแต่พ้องนะครับและเรื่องหนึ่งที่เราค่อนข้างน่าสนใจก็คือเรื่องการขับเคลื่อนเมืองน่านสู่เครือข่าย
โอ้ ไม่อย่าเพิ่งตัดนั่นก่อน
เมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกครับ ซึ่งผมคิดว่าน่านพร้อมแต่ที่จะเข้าไปสู่ เมืองเรียกว่าเมืองสร้างสรรค์นะครับตาม เรียกว่าตามมาตรฐานของยูเนสโกนะครับ แล้วก็เรื่องที่สี่ที่เราจะนั่งอู้กับผู้ว่าและก็หัวหน้าสำนักงานต่างๆในจังหวัดนั้นก็จะเป็นเรื่องของ
ไก่
มันมีนโยบายเป็นพระราชกฤษฎีกาออกมาหนึ่งเรื่องของการบริหารงานในเชิงพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็จะสามารถรวบรวมพลังของหน่วยงานต่างๆซึ่งจะเป็นของกรมของกองของกระทรวงต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นั้นรวบรวมเพื่อจะสร้างพลังขึ้นมาในการพัฒนาเมืองน่านอย่างไรอันนั้นอย่าไปอู้กันในเรื่องตามพระราชกฤษฎีกาซึ่งเป็นของใหม่ที่ออกมานะครับแทนเรื่องของในยุทธศาสตร์ชาตินะครับนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์จังหวัดน่านซึ่งตอนนี้ผมก็ประสานงานในเบื้องต้นนะครับอยากจะทราบ ผมเข้าใจว่าคนเรามุมเราทางภาคเหนือจะทราบว่าน่านเนี่ยดังเรื่องเงินกับเรื่องพัดตอนะครับ
เจ้า
คิดว่างานเรื่อง งานเงินน่านกับพระทอน่านนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ให้ความกรุณานะครับท่านวิบูลย์เนี่ยท่านก็ จัดสรรงบประมาณให้จัดงานนี้แห่งใหม่แล้วก็ทางท่องเที่ยวจังหวัดน่านและท่องเที่ยว ประเทศไทยก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างโดยมอบให้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเป็นเจ้าภาพดูนะครับ ในเรื่องนี้ อันนี้เอาไปตอนพระเจ้าอู้ผู้ว่าเสร็จแล้วเขาก็จะไปที่ อำเภอปัวครับ
ไปที่ปัวนะเจ้า
จะไปปัวครับไปสนใจเรื่องนั้นครับ คือผมเคยลงพื้นที่ไปแล้วก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่าโกโก้วัลเล่ครับ
อ๋อ
โกโก้วัลเล่เป็นวิสาหกิจที่น่าสนใจครับเป็นน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการพัฒนานอกจากผลิตภัณฑ์ชุมชนเอาพืชผลทางการเกษตรโกโก้ ซึ่ง เมื่อมาเมินมานี้เราจะได้ยินเสียงนะครับว่ามีคนไปหลอกไปจู้ชาวบ้านโกหกแล้วมาซื้ออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็มี คนกลุ่มหนึ่งวิสาหกิจเนี่ยครับคือตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะแปรผลิตภัณฑ์โกโก้นี่คือในเชิงสร้างสรรค์ออกมานะครับว่าเป็นอย่างไรพ้อง แล้วก็รวมทั้งเรื่องของการสร้างที่พักเรื่องของอะไรต่างๆเมนูแปลกๆอย่างเงี้ยเป็นร้านกาแฟผสมโกโก้และผลิตภัณฑ์โกโก้ออกมาขายหรือแม้กระทั่งเอาเมล็ดโกโก้เนี่ยมาย้อมสีผ้า ซึ่งเป็นผ้าทอหน้านะครับ
อืม
ออกมาเป็นย้อมสีโกโก้
เจ้า
อันนี้ก็ช่วยเกษตรกรได้นักนะครับอันนี้เราจะว่าจะลงไปดูเป็นอย่างไรพ้องดังนั้น ก็จะไปที่อำเภอปัวเหมือนกันนะครับ ไปที่ร้านเครื่องเงินดอยซิลเวอร์นะครับ ซึ่งร้านนี้ก็ผมคิดว่าคนน่านรู้จักดีนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวรู้จักดีนะครับ ของพี่สมชายกับพี่ก้อย ซึ่งเป็นชนชาติเมียนนะครับ ผมลงไปหลายเทื่อแล้วครับ
เจ้า
แล้วก็โอ้ฝีมือดีมาก แต่สิ่งที่ทางสวสนใจก็คือความช่วยเหลือของชุมชนนะครับ ของร้านเครื่องเงินเครื่องเงินดอยซิลเวอร์นี้ ในการร่วมมือกับ
อืม
ถ้าผมจำผิดโรงเรียนช่างฝีมือหลวงนะครับ ในการรับคนมาต่ออายุอุตสาหกรรมเงินก็คือเป็นช่างฝีมือนะในการตอกในการอะไรอย่างต่างๆทั้งเครื่องเงินนะช่างเงินนะครับ เพราะว่าวันนี้บอกละอ่อนรุ่นใหม่ไม่ค่อยเห็นเท่าใด
เจ้า
เพราะนั้นใช้ความอดทนสูง
เจ้า
อันนี้แกก็ไปเปิด ร่วมมือนะครับ ก็คือคนไปอยู่ที่นั่นฟรีไปอยู่อย่างไปดูค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะไรเงี้ยใครจบก็ได้ปวชปวสของเรียนไอ้ช่างฝีมือหลวงที่กรุงเทพครับ อันนี้เป็นรูปแบบใหม่นะครับ ของการ พัฒนา ช่างฝีมือในชุมชน ซึ่งตอนนี้ค่อยหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็จะขึ้นไปที่บ่อเกลือนะครับ แล้วก็ไปพักที่นั่นนะครับ ออกเดินทางจากปัวไปสักบ่าย 3นะครับใช้เวลาน่าจะ2 ชั่วโมงไปฮะไปนอนที่นั่นนะครับ แล้วก็วันที่ 10ครับ ก็จะไปที่ไปอู้กับชุมชนเขาเรียกว่าชุมชนคุณธรรมบ่อหลวงนะครับ
เจ้า
ไปเยี่ยมให้กำลังใจและเป็นข้อมูลกับผู้นำชุมชน และก็ประชาชนในชุมชนว่าเป็นอย่างไรครับ แล้วจากนั้นเราจะไปที่ห้องประชุมโรงเรียนบ่อเกลือนะครับ
อืม
ที่อำเภอบ่อเกลือนะ ไปฟังสรุปจากเป็นนักพูดละออนะครับ สภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ่อเกลือนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง เรื่องดูว่าเขามีแผนโครงการและกิจกรรมของเยาวชนเป็นอย่างไรพ้องนะครับ ในปีงบประมาณที่ผ่านมาแล้วก็แนวทางในเรื่องจิตอาสา แล้วก็กิจกรรมเพื่อสังคมของชุมชนของสภา เด็กที่นั่นเป็นไหนพ่องนะครับอันนี้เป็น เรื่องที่เราจะไปดูนะครับรวมทั้งคุยอู้กับสภานักเรียนของโรงเรียนบ่อเกลือว่าเป็นอย่างไรได้เป็นความคิดเห็นก่อนที่เราจะ ตีรถมาที่จังหวัดน่านนะครับมานอนในอำเภอเมืองน่านเนี่ยอย่างวันหนึ่งนะ
เจ้า
อันนี้เป็นงานที่เราลงนะครับแล้ว วันรุ่งขึ้นวันเสาร์นะครับเราจะปิกอะครับตอนปิกตอนไปขวายหน่อยนะครับตอนมาสักบ่ายโมงปลายและตอนเช้านี่เราจะไปเยี่ยมศูนย์กระจายสินค้า นวัตกรรมเกษตรปลอดภัยประชารัฐนะครับที่ตำบลอะไรถึงตองนะท่านจำไม่ผิด
ถืมตองเจ้า
อำเภอถึงตองตำบลถึงตองเมืองน่านนะครับ ไปดูเรื่องความคืบหน้าของศูนย์เป็นไงเพราะเมื่อแต่ก่อนเนี่ยมันมีประเด็นเจ้าบริษัทสร้างเสร็จแล้วเจ้าบริษัทก็เจ้าทางสวนะครับก็ได้ไปประสานงานดูกับ ทางส่วนกลางนะครับกรมธนารักษ์ จัดการเจ้าอย่างเรียบร้อยโดยการดำเนินงานของบริษัทประชารัฐจังหวัดน่านสามัคคีจังหวัดน่านนะครับอันนี้ก็จะดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรช่วยเหลือการแปรรูปในเบื้องต้นนะครับเพราะว่ามันสร้างมาเสร็จทั้งหมดแล้วครับ 2-3 ปีแล้วก็เพิ่ง จ้างกันมาเมื่อเนี่ยประมาณเมื่อปลายปีที่แล้วซึ่งท่านผู้ว่าวิบูลย์ก็ไปผลักดันเต็มที่ครับตอนนี้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เขาว่าจะไป
เจ้า
อันนี้แผนงานนะครับนอน2 คืนนะครับแล้วก็1 วันก็ไปติดตามงานอันนี้เป็นงานโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ
เจ้าดูจากโปรแกรมที่ท่านสว บอกไล่เลียงมือเฮานี่แน่นเอียดเลยนะเจ้าท่านสวเจ้า
จะ ค่อนข้างนั้นนะเพราะเขาไปจริงๆก็ไปดูทำความคิดเห็นของชาวบ้านเป็นในห้องนะครับไปดูงานความคืบหน้าซึ่งเขาจะช่วยประสานงานว่าอย่างขาดตกบกพร่องขาดเหลือพร่องหรือจะต้องจำเป็นต้องประสานงานกับส่วนกลางมาเป็นอย่างไรครับแต่ที่น่านนี่สบายใจน้อยหนึ่งท่านผู้ว่าท่านอยู่ท่านประเมินนะครับท่านเป็นรองผู้ว่าที่ท่านนั้นขึ้นมาท่านเข้าใจปัญหาค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับ
เจ้า เจ้า
<laughs> ก็เลยงานก็เลยค่อนข้างนั้นว่าบ่ค่อยติดขัดแต่ใดนักนอกจากบางเรื่องที่เราจะมาประสานกับส่วนกลางได้ครับซึ่งก็ทำเรื่องอย่างเช่นไอ้ศูนย์กระจายสินค้าของ
เจ้า
บริษัทตามแนวประชารัฐ ก็ได้ประสานงานท่านอธิบดีกรมธนารักษ์เป็นต้นนะครับแต่มีหลายเรื่องครับที่ยังต้องตามดูต่อครับ
เจ้า เจ้าท่านสวก็มาลงพื้นที่ผู้ว่าก็สามารถประสานงานต่อเนื่องได้แล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะเจ้าก็ยังให้ชาวบ้านได้รับผลประโยชน์เต็มที่นะเจ้าท่านสวเจ้า
ครับ ครับครับ ครับ
ท้ายสุดนี้
เจ้าครับเพราะว่าชุมชนของน่านเข้มแข็งนะครับแล้วก็โอ้ชอบมากแล้วก็ชาวบ้าน
เจ้า
ของน่านนี้พอพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวนี่คือผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือคนน่านเนี่ยนะครับเขามีความ เป็นเจ้าภาพของเมืองท่องเที่ยวได้ค่อนข้างดี
เจ้า
กลุ่มต่างๆเรื่องแปรรูปการเกษตรต่างๆนะครับ หรืออาหารในเบื้องต้นเนี่ยก็เข้มแข็งครับเข้มแข็งแต่ครับต้องชมภาคเอกชนของน่านนะครับ
เจ้า เอาเป็นว่าถ้าหากว่าผลของการไปติดตามเตือนนี้เป็นจะได้เขาถ้าอยากได้มาอู้กันแหมเตือนหนึ่งนะเจ้าวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านสว
โอ้ยินดีครับ
เจ้าที่ได้เอิ้นจะเอิ้นใส่มาอู้จากันในช่วงนี้นะเจ้าก็ขอให้ท่านได้ไปที่นานแล้วก็สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับเจ้านายได้เต็มที่เลยนะเจ้าวันนี้ขอบพระคุณ
ยินดีครับครับ ครับ
เจ้า
ท่านสวเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมครับสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้านี่นักนะเจ้า